ค่ะสำหรับวันนี้ยายจอยจะพามาก้อยกุ้งค่ะ ก้อยกุ้ง กุ้งตัวเล็กๆเนี่ย แต่ว่าคั่วแล้วยายจอยกินดิบไม่ได้ค่ะ วิธีก้อยกุ้งก็ง่ายๆนะทำตามยายจอยดูตามยายจอยแล้วก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้ผักหอม ต้นหอม อันนี้ผักชีฝรั่ง หรือว่าหอมเปรย์คนลาวนั่นเอง อันนี้สะระแหน่หรือว่าหอมลาบคนลาว อันนี้ใบมะกรูด คนไทยคนลาวเรียกเหมือนกันเนาะ ลงค่ะ ก็ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ แต่วันนี้ยายจอยไม่ใส่พริกสดนะคะ ใส่พริกป่น พริกแห้งป่นประมาณนี้ค่ะ ยายจอยไม่ชอบเผ็ดใส่นิดเดียวนะคะ ก็ใส่น้ำปลา 1 2 3 4 5 5 หยดพอ ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ข้าวคั่วพอ ก็บีบมะนาวลงไปค่ะ มะนาวก็ใส่ซีกเดียวพอ คนค่ะ กลิ่นหอม โอ้ กลิ่นหอมมากเลย เห็นไหม ทำตามยายจอย ทำง่ายๆ สูตรนี้ทำง่ายๆ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยค่ะ ง่ายๆ ขอให้เราเตรียมของให้มันพร้อม ชิม ทีนี้ชิมรสค่ะ รสชาติโอเคค่ะ ก็มาจัดจานค่ะ เสร็จค่ะ แล้วก็จัดให้มันสวยๆนะคะ จัดให้มันสวยๆ ก็นี่ แต่งโรยหน้าด้วยพริกค่ะ พริกสด พริกแดง ชิมเข้าไปเลย เห็นไหม สวยๆ ส่วน ผักกับก็มี เห็นไหมคะทุกคน ส่วนผักกับนะคะ นี่อีกก้อยกุ้งทำแค่นี้พอ ทำกินคนเดียวค่ะ ส่วนผักก็มีผักสลัดค่ะ อันนี้ผักอะไร เมืองไทยเขาเรียกใบเลี้ยงค่ะ แล้วก็มีผักแพวหรือว่าผักไผ่นั่นเองค่ะ เตรียมพร้อมรับประทานค่ะ มาจ้ะ มากินด้วยกันค่ะ